สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มื้อนี้ คุณยายสิมาแนะนำการถนอมอาหารนะคะเรื่องบักขามหวานเนาะ บักขามหวานหน้านี้พ่วมหลายนะคะหน้าหนาว บักขามหวาน กะบ่เอาหวานปานใดก็ได้เอาอมเปรี้ยวอมหวานก็ได้ค่ะอันนี้เป็นจะเป็นสีทองเนาะค่ะ สีทองนี่มันสีหวานเนี่ยจักหน่อย เฮาก็ปอกเปลือกนะคะ การถนอมอาหารของคนอีสานก็มีหลายแบบหลายอย่างเด้อค่ะ อันนี้ พอดีคุณยายได้บักขามหวานมาหลายก็เลยก็เลยปอกไว้ ปอกไว้นะคะปอกไว้แล้วแล้วก็เลยสิมา ทำการถนอมอาหารก็คือ สิเอาไปนึ่งนะคะเอาไปนึ่ง เพื่อนๆก็รู้จักเนาะว่านึ่งแบบใดเนาะนึ่งนึ่งแล้วก็เก็บมันสิเก็บได้โดนนะคะมันสิบ่เป็นราเป็นหยัง นี่สมมุติว่าเราปอกออกมาแล้วนะคะ ปอกออกมาแล้วสิมันสิแห้ง มันสิแห้ง เนาะ มะขามเราเก็บไว้โดนบ่ได้เด้อค่ะมันจะแห้ง แห้งแล้วก็ขึ้นราพร้อม ทุกปีที่ไอ้มายามบ้านนะคะ ทุกปีที่มายามบ้าน ก็สิเอาบักขามหวานนี่แหละค่ะ มานึ่งเพราะว่าเป็นคนมักกินบักขามบ่ายข้าวเหนียวนะ <laughs> ความแม่นบัดนี้ก็มานึ่งนะคะนี่เห็นบ่ค่ะมันสิมันสิแห้ง เฮาก็มานึ่งจักประมาณสามนาที แล้วบัดนี้ไอสตีมไอน้ำนะคะมันสิช่วยเฮ็ดให้บักขามเฮานิ่มขึ้นเนาะเฮาก็เอาคันอยากให้มันหวานแหน่จักหน่อยก็เอาน้ำตาลโรยแหน่จักหน่อยนะคะ อันนี้ อ่ะเฮาเฮาใส่บักขามหวานเนาะเพราะบักขามช่วงนี้มันหลาย มันหลายก็เลยว่าสิเอามานึ่งไว้แล้วก็สิเก็บไปกินเมืองนอกนะคะเก็บไปกินโดนๆเก็บได้เป็นปีเด้อค่ะนี่เด้อ ถ้าเฮาปอกเนาะค่ะเฮาปอกออกมาจักกิโลสองกิโลจั่งซี้เฮาก็เก็บใส่กล่องไว้ เก็บใส่กล่องไว้เป็น เป็นปีเลยถ้าเฮาใส่ตู้เย็นไว้เด้อค่ะ เฮาใส่ตู้เย็นเนี่ยเฮาเก็บได้เป็นโดนเป็นเดือนเลยค่ะนี่ เนาะเอาไว้บ่ายข้าวบ่ายข้าวเหนียว มักมักเด้ผู้เฒ่ามักหลายบ่ายข้าวเหนียวนี่ ปอกนะคะปอกจักกิโลหนึ่ง กิโลหนึ่งก็ได้หลายแล้วบักขามหวานนี่ค่ะหลังจากที่เฮาปอกบักขามเรียบร้อยแล้วเนาะ ปอกแล้วแล้ว เฮาก็เปิดไฟนะคะเอาลังถึงตั้งเนาะ เปิดไฟ บักขามลงไปนะคะบักขาม บักขามลงไป บักขามนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะเฮ็ดหยังก็ได้บักขามส้มก็ต้มส้ม ต้มแกงส้มแกงหยัง เฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดแจ่วบองได้ซุอย่างบักขามนี่มีประโยชน์หลายอย่างนะคะมันก็เป็นสมุนไพรนำเนาะ ขับถ่ายดี ค่ะพอเรานึ่งครบห้านาทีแล้วเด้อค่ะ เราก็น้ำตาลโรยลงไปเนาะน้ำตาลตามใจชอบก็คือคันเรามักหวานหลายเราก็ใส่แหน่จักหน่อยหลายหลายแหน่จักหน่อย แต่ว่าคุณยายนี่ก็สิใส่จักประมาณสองช้อน สองช้อนนี่ล่ะค่ะ สองช้อนพอให้น้ำตาลมันละลายลงไปให้มันนุ่มๆนะคะ สตีมของไอน้ำนี่มันก็เฮ็ดให้บักขามที่แห้งๆนี่นุ่มได้คือกันนะคะ บักขามนี่ก็มีประโยชน์หลายอย่างหลายแนวเนาะ กินได้ซุแนวกินได้ซุอย่างเฮ็ด ต้มยำ เฮ็ดน้ำพริกเฮ็ดแจ่วบองได้สารพัดเป็นสมุนไพรพืชสมุนไพรนำ กินแล้วก็ขับถ่ายดีเด้อค่ะ เม็ดมันก็แบบคั่ว คั่วกินก็ได้คนอีสานก็มักกินคั่วเม็ดบักขามเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็นการถนอมอาหารที่เก็บไว้เป็นเดือนเลยค่ะใส่ตู้เย็นไว้ เราสิเก็บไว้เป็นเดือนเอามาบ่ายข้าวเหนียวยามใดก็ได้ เห็นแท้เวลาเรากลับเมืองนอกเราก็เก็บใส่กล่อง เอาใส่กล่องไปนำค่ะกินได้เป็นเดือนบ่ขึ้นรา ราก็บ่ขึ้นนะคะ เป็นการถนอมอาหารแบบหนึ่งของคนอีสานเนาะค่ะพอ พอถึงสิบนาทีนะคะน้ำตาลละลายดีแล้วเราก็ปิด ปิดไฟนะคะ ปิดไฟเปิดฝาหม้อเปิดฝาหม้อถิ่มเอาไว้เพื่อที่ให้มันไอ้เย็นโตลงนะคะ พอให้มันเย็นโตลง เย็นโตลงแล้วเราจั่งเอาไปบรรจุกล่องนะคะบรรจุกล่องพลาสติกเอาไว้ เพื่อเป็นการถนอมอาหารนะคะ แบบนี้กินได้โดนค่ะกินได้เป็นเดือนนู่นล่ะค่ะ เราสิเอาเก็บไปกินอยู่เมืองนอกก็ได้สำหรับคนที่เดินทางไกลไปเมืองนอก เราเก็บใส่กล่องนะคะ พอถึงฤดูกาลมันเราก็ซื้อมา ซื้อมาหลายๆแล้วก็เอามาแกะแกะแกะบางเจ้าก็สิบักขามมันก็สิแห้งแห้งเดะเขาเจ้าเอามาขายเนาะ เราก็มานึ่งแบบนี้ล่ะค่ะ นึ่งถนอมอาหาร นึ่งแล้วก็เราก็จั่งเอามาบรรจุกล่องไว้นะคะ นี่ก็คือกล่องที่เราสิบรรจุแล้วค่ะ กล่องแต่ว่าเราก็ถิ้ม นี่ค่ะ กล่อง เราก็ถิ้มไว้ให้มัน ให้มันเซ็ตโตหรือว่าให้มันเย็นดีๆ จั่ง จั่งเอาบรรจุกล่องเด้อค่ะ มันสิบ่มีอายน้ำในกล่องเนาะ ถ้ามันมีอายน้ำในกล่องมันก็สิเกิดราอีกนะคะ เราต้องปล่อยให้มันเย็นดีๆ เนี่ยค่ะ คือการถนอมอาหาร สำหรับผู้ใดมักคลิปนี้ คลิปง่ายๆนี่ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แหน่เด้อค่ะ ช่อง ครัวคุณยาย เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ